เมื่อบ้านไม่ใช่ที่อยู่ของคนอีกต่อไป แต่มันคือที่สิงสถิตของวิญญาณร้าย ที่หวังจะจัดการครอบครัวนี้ให้ตายยกครัว หนังเรื่องนี้มีชื่อว่า The Wrath นางอาฆาต และเรื่องราวจะเป็นยังไง ไปรับชมรับฟังกันเลย เปิดเรื่องมาที่บ้านซึ่งมีฐานะร่ำรวย และทรงอำนาจที่สุดในโชซอน อยู่มาวันหนึ่ง เจ้าบ้านเกิดไปมีสัมพันธ์สวาทกับโสเภณีที่มีชื่อว่าวอนอา พวกเขามีสัมพันธ์กันเรื่อยมา จนกระทั่งวันหนึ่ง วอนอามาหาเจ้าบ้าน และบอกกับเขาว่าเธอท้องลูกของเขาอยู่ เมื่อเจ้าบ้านได้ยินดังนั้น จึงจับนางไปทรมาน และถ้าปล่อยให้เรื่องนี้ถึงหูคนอื่นละก็ ความน่าเชื่อถือของเขาก็จะสั่นคลอนตามไปด้วย เขาใช้ของมีคมทิ่มแทงไปที่ท้องของนางจนนางแท้งลูก วอนอาจึงสาปแช่งเขาไว้ว่าข้าจะกลับมาฆ่าลูกชายของเจ้า และจะทำให้บ้านเจ้าเต็มไปด้วยเลือด แล้วหลังจากนั้นวอนอาก็ถูกจับแขวนคอและนำศพไปทิ้งไว้ในบ่อน้ำหลังบ้าน หลังจากวอนอาตาย นั่นจึงทำให้เจ้าบ้านกลายเป็นคนเสียสติ นายหญิงซึ่งเป็นภรรยาของเขาจึงจำเป็นต้องจับเขาไปขังไว้ในห้องเก็บของ โดยที่ไม่ได้บอกให้ใครได้รู้ จนในที่สุดครอบครัวนี้ก็เหลือลูกชายอยู่แค่คนเดียว คือมยองกยู เมื่อเป็นเช่นนั้น นายหญิงจึงให้คนใช้ไปหาเด็กสาวชาวบ้านมา เพื่อจะใช้แผนหลอกผี โดยจะให้เด็กสาวที่ถูกเลือกเข้ามาเป็นสะใภ้หลอกๆ และเข้าพิธีแต่งงานกับคนใช้ที่เลือกไว้ เพื่อเป็นตัวตายตัวแทนของมยองกยูนั่นเอง และอกบุญคือเด็กสาวที่ได้เข้ามารับหน้าที่นั้น แต่เพราะด้วยหน้าตาที่สะสวยทำให้เป็นที่ถูกใจของมยองกยูเป็นอย่างมาก ตกดึกมยองกยูจึงเข้าไปจัดหนักอกบุญถึงห้องเลยครับ เพราะเขามั่นใจมากว่าผีร้ายทำอะไรเขาไม่ได้หรอก เพราะเขาได้ซื้อดาบปราบปีศาจที่ได้รับการปลุกเสกจากพระที่วัดมาแล้วเรียบร้อย พอเขาจัดหนักอกบุญเสร็จ เขาก็ออกมาจากจวน เพราะได้ยินเสียงเอะอะกันด้านนอก และสิ่งที่เขาพบก็คือองครักษ์ที่มาเฝ้าอยู่หน้าจวน นอนตายกันเกลื่อนไปหมด มยองกยูฉุนขาดเขาจึงร้องตะโกนเรียกให้ผีร้ายออกมา และก่อนที่เขาจะได้ทำอะไร เขาก็โดนผีร้ายจัดการ และก็กลายเป็นศพตามลูกน้องไป วันรุ่งขึ้นทุกคนในบ้านก็ทราบถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่นายหญิงก็ยังไม่ได้คิดจะไล่อกบุญออกไป แต่ให้นางอยู่ในฐานะคนรับใช้แทน จนอยู่มาวันหนึ่ง อกบุญเกิดหน้ามืด ระหว่างที่กำลังปรนนิบัตินายหญิงอยู่ นายหญิงจึงเห็นว่านี่ชักไม่ปกติแล้ว นางจึงให้หมอมาตรวจดูอาการอกบุญหน่อย และผลตรวจก็ออกมาว่านางท้องลูกชายของมยองกยูอยู่ หลังจากนั้นนายหญิงจึงไม่ให้เธออยู่ในฐานะคนใช้แล้ว แต่ให้กลับมาเป็นลูกสะใภ้ดังเดิม เพราะตอนนี้อกบุญคือความหวังสุดท้ายที่จะให้กำเนิดสายเลือดของตระกูลนี้ต่อไป ตกดึกที่จวน นางก็โดนวิญญาณของวอนอาหลอกถึงเตียงเลยครับ อกบุญนี่กรีดลั่นบ้านเลยครับ เมื่อนายหญิงได้ทราบถึงเรื่องนี้ นางจึงให้หมอมาตรวจดูอาการของอกบุญอีกครั้ง หมอบอกว่าเป็นแค่อาการเครียดสะสมจากการตั้งครรภ์เท่านั้นแหละ ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วง แต่นายหญิงก็คิดว่าการไว้ดีกว่าแก้ดีกว่า นางจ้างให้หมอผีนามว่าแฮชุนบิมาทำพิธีไล่ผีให้ พอชุนบิได้ก้าวเข้ามาในบ้าน เขาก็สัมผัสได้ถึงแรงอาฆาตที่อบอวลไปทั่วทั้งบ้าน พอมาถึงชุนบิก็ขอนายหญิงเข้าพบกับอกบุญ เมื่อได้พบกับอกบุญ ชุนบิก็ได้ทราบว่านางท้อง เขาเอามือจับไปที่แขนนาง และเห็นภาพย้อนของนางในสมัยเด็กที่เคยผ่านพิธีไล่ผีมาก่อน และแผลเป็นรูปสวัสดิกะบนแขนของนาง คือสิ่งที่จะมีพลังมาก และต้องมีประโยชน์กับนางในอนาคตอย่างแน่นอน แก้ว88 ย้ายค่ายมาเล่นกับเราตอนนี้ รับโบนัส 50%มั่นคงปลอดภัยไม่ผ่านเอเย่นต์จะบ้าตายสุดยอดไปเลยเชียว แอดไลน์ไปเลยที่แอดแก้ว 8 แต่ถ้าเห็นแก่ลูกในท้อง ชุนบีก็แนะนำให้อกบุญหนีไปจากที่นี่จะปลอดภัยที่สุด แต่อกบุญไม่คิดเช่นนั้น นางยืนยันว่าจะอยู่ที่นี่แหละ เลี้ยงดูลูกให้เติบโตก่อนแล้วถึงค่อยไป ตกดึกนายหญิงสั่งให้คนใช้ไปทำพิธีณบ่อน้ำที่วอนอาตายตามคำแนะนำของชุนบิ แต่ปรากฏว่าคนใช้ที่ไปทำพิธีโดนวอนอาจัดการจนตายหมดทุกคน และคืนนั้นวอนอาก็มาที่จวนของนายหญิงและสิงร่างของนาง รุ่งเช้าวอนอาในร่างนายหญิงก็บอกกับทุกคนว่า ก่อนหน้านี้นางถูกผีร้ายเข้าสิง นางจึงอาจทำนิสัยแย่ๆใส่ทุกคน แต่ตอนนี้สบายใจได้ เพราะพิธีเมื่อคืนผีร้ายจึงออกไปจากบ้านของเราแล้ว อยู่ๆนางก็อยากกินอะไรหวานๆ นางจึงบอกให้อกบุญไปเอาลูกพลับมาให้นางหน่อย อกบุญจึงเดินไปเอามาให้นางที่ห้องเก็บของ และก็ได้ยินเสียงกุกกักกุกกักดังมาจากห้องที่ถูกปิดตายอยู่ นางจึงใช้กุญแจไขเปิดประตูบานนั้นออก และพบเจ้าบ้านอยู่ในนั้น ทุกคนต่างดีใจที่เจ้าบ้านกลับมาเป็นปกติแล้ว แต่พวกเขาก็ต่างสงสัยเช่นกัน ว่าทำไมพออกบุญไปถึงที่ห้องนั้น แล้วเจ้าบ้านถึงเลิกเสียสติได้ ตกดึก ระหว่างที่สาวใช้กำลังเคี่ยวซุปไว้สำหรับมื้อเช้าอยู่ นางก็ได้ยินเสียงกุกกักดังมาจากเล้าไก่ นางจึงเดินไปดู และพบว่านายหญิงกำลังนั่งกินไก่ในเล้าอยู่ นางตกใจมาก จึงได้วิ่งกลับมาที่ครัว แต่ก็แน่นอนครับ เมื่อมีคนเห็นแบบนี้แล้ว วอนอาก็ไม่ปล่อยไว้แน่ วอนอาวิ่งตามมาที่ครัว และกดหัวสาวใช้ลงหม้อซุปจนตาย รุ่งเช้าทุกคนในบ้านก็มาเจอศพของทั้งคนใช้และไก่ในเล้าทุกคนต่างสะเทือนใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น เจ้าบ้านเห็นดังนั้นก็ปรี๊ดขึ้นมาอีกครั้ง เขาและลูกน้องพากันไปที่บ่อน้ำสถานที่ตายของวอนอา เพื่อหวังจะทำลายบ่อน้ำนั้นให้สิ้นซาก แต่จู่ๆก็มีเสียงร้องดังออกมาจากบ่อน้ำและก็เกิดระเบิดขึ้นจากใต้บ่อน้ำนั่นทำให้ลูกน้องของเจ้าบ้านที่อยู่บริเวณนั้นตายกันหมด เจ้าบ้านจึงกลับมาด้วยความสิ้นหวัง ขณะเดียวกัน ชุนบีก็นำมีดปลุกเสกซึ่งไว้ใช้สำหรับจัดการผีร้ายมาให้กับอกบุญ และมอบยันซึ่งมีคุณสมบัติพรางตัวทำให้ผีร้ายมองไม่เห็น มอบให้กับนางไว้อีกด้วย ก่อนไปชุนบีบอกกับอกบุญว่าให้นางหาร่างของวอนอาให้เจอ แล้วเอามีดแทงที่คอของร่างที่แท้จริงของนาง ชุนบีสันนิษฐานว่าที่พลังของนางรุนแรงแบบนี้ ก็เพราะว่าร่างจริงอยู่ใกล้ๆบริเวณบ้านนี่แหละ ตกดึกวอนอาก็จัดการคนใช้และสะใภ้ใหญ่ไปอีก2ศพ เพราะทั้งคู่วางแผนจะฆ่านายหญิง ซึ่งนางกำลังใช้งาร่างอยู่ นางจึงต้องรีบตัดไฟซะตั้งแต่ต้นลม แล้วนางก็เดินออกมาเตรียมอาหารค่ำไปเสิร์ฟให้กับเจ้าบ้านเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เจ้าบ้านก็กินมันอย่างอร็ดอร่อย แต่พอกินไปได้สักพักเขาก็รู้สึกว่ารสชาติมันเริ่มขมคอแปลกๆ เพราะตามจริงที่เขาได้กินไปนั้น มันไม่ใช่อาหาร แต่มันคือหนอนต่างหากล่ะ เขาจึงกินน้ำเพื่อล้างปากสักหน่อย แต่ในนั้นมันคือเลือดสดๆอ่ะนะทั้งหมดคือภาพลวงตาที่วอนอาสร้างขึ้นมาหลอกเขาทั้งนั้นแหละ และวอนอาก็เป่าหูเจ้าบ้านว่าที่รู้สึกแปลกๆอาจจะเพราะผีร้ายอยู่แถวๆนี้ก็ได้นะท่าน พอได้ยินดังนั้น เจ้าบ้านก็ปรี๊ดอีกครั้ง เขาหยิบดาบออกมานอกบ้าน และเดินไปทั่ว จนพบวอนอาอยู่ในห้องครัว แต่ตามจริงนั่นมันคือคนใช้ของเขาเองต่างหากเพียงแต่เขาโดนวอนอาลวงตาอยู่ หลังจากฆ่าจนหมด ร่างของพวกนั้นก็กลับกลายเป็นร่างคนใช้ของเขาตามเดิม เจ้าบ้านรู้สึกช็อกกับสิ่งที่เกิดขึ้น และจู่ๆก็มีเสียงหัวเราะดังมาจากข้างหลังของเขา นั่นคือนายหญิงภรรยาของเขานั่นเอง เจ้าบ้านเข้าใจทุกอย่างแล้ว วอนอาที่เขาอยากจัดการมาโดยตลอดที่แท้ก็อยู่ใกล้แค่นี้เอง แต่ก่อนจะได้ทำอะไร วอนอาก็พุ่งเข้าบีบคอเจ้าบ้าน และกระชากหูของเขาจนขาดเลือดนี่สาดกระจายเลยทีเดียว อกบุญได้ยินเสียงเอะอะโวยวายจึงเดินตามมาดู และพบศพของคนใช้กับเจ้าบ้านนอนอยู่ อกบุญจึงตัดสินใจเอายันออกมาใช้ทันที นั่นทำให้วอนอามองไม่เห็นนางสักพักวอนอาก็สัมผัสได้ว่าชุนบีกำลังทำพิธีอยู่ ใช่ครับ มันคือแผนล่อวอนอาให้อยู่ห่างๆอกบุญ เพื่อให้อกบุญได้ไปหาร่างของวอนอานั่นเอง ชุนบีเข้าต่อกรกับวอนอาเพื่อยื้อเวลาไปเรื่อยๆ จนในที่สุด อกบุญก็เจอศพของวอนอาอยู่ในบ่อน้ำหลังบ้านแล้วครับ นางเอามีดปลุกเสกเสียบไปที่คอของวอนอาทันที วอนอาร้องโหยหวนออกมาด้วยความทรมาน อกบุญแทงย้ำเข้าไปอีก และบอกกับวอนอาว่าไปสู่สุคติเถอะนะ 10 ปีต่อมา ลูกชายของอกบุญเดินมาที่บ่อน้ำและพบกับวิญญาณของนายหญิงย่าของเขา หรือว่าจะเป็นวอนอาที่จำแลงกายมาในรูปลักษณ์ย่าของเขา ก็สุดแล้วแต่จะตีความครับ จบ และหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนใน MIDB ไปถึง 5.3 คะแนนเลยทีเดียว เป็นยังไงกันบ้างครับ กับหนังที่มีชื่อว่า The Wrath นางอาฆาต